วันนี้เรามารายงานข่าวอยู่กันที่จังหวัดสงขลาค่ะทุกคน คุณทราบไหมคะว่าทุกๆเช้าตรู่เนี่ยที่หาดเก้าเส้งที่ยาวไปจนถึงแหลมสมิหลานี่เลยค่ะ คุณจะเห็นภาพชาวบ้านที่จูงวัวชนเนี่ยพามาเดิน พามาออกกำลังกายกันกลางสายลมทะเลอ่อนๆนี่แหละค่ะ แล้วบรรยากาศคล้ายๆกับฟิตเนส ริมหาดทรายของนักสู้สี่ขาเลยค่ะ เพราะว่าขาเขาจะต้องแข็งแรงก่อนที่เขาจะขึ้นสังเวียนจริงๆไงคะ แล้วกีฬาวัวชนของชาวสงขลาแล้วก็ภาคใต้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความมันในสนามแค่นั้นนะคะ แต่ว่ายังคงขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อหมุนเวียนค่ะ แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่เนี่ยแถมยังช่วยอนุรักษ์ และก็พัฒนาสายพันธุ์วัวชน เพื่อให้แข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แม้ว่าบางคนเนี่ยจะมองว่าเป็นเวเทาๆแต่ว่านั่นน่ะเป็นแค่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวค่ะ แต่ว่าสำหรับคนปักษ์ใต้แล้วเนี่ยวัวชนคือวิถีชีวิตค่ะ และคืออัตลักษณ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง แม้ว่าโลกของเราตอนนี้จะเข้าสู่ยุค เอ ไอ แต่ว่าเส้นทางของนักสู้วัวชนเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ก็ไม่ต่างจากสายลมในทะเลที่พัดทุกๆเช้านั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะมาช่วยอนุรักษ์และก็ให้เป็นอัตลักษณ์ของชาวปากใต้เสมอไปค่ะ